สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาทัศนศิลป์นะครับ ป สาม ป สี่ นะครับ ช่วงนี้ก็ด้วยสถานการณ์นะครับ โควิด สิบเก้า แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็อยากให้นักเรียนดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่แมสนะครับ อ่า เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองนะครับ จะได้มาเรียน อ่า พร้อมมาเรียนในช่วงที่โรงเรียนเปิดเรียนตามปกตินะครับ วันนี้ศิลปะวันนี้นะครับ ครูชุดมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยนะครับ จะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปดูในห้องเรียนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนระบบออนไลน์คาบแรกนะคะ ครั้งแรกเลย ก็คือวันนี้เราจะเรียนเรื่องงานปั้นวัสดุและก็อุปกรณ์สำหรับงานปั้น ต้องเข้าใจก่อนว่างานปั้นเรียกว่าประติมากรรม ส่วนอาชีพที่เราคุ้นเคยกันอย่างเช่น พวกคนสร้างพระพุทธรูปหรือคนปั้นอะไรสักอย่าง ที่เราเห็นได้ตามทั่วไปก็คือเรียกว่างานประติมากรรม หรืออาชีพเรียกว่าประติมากรนั่นเองที่เราเข้าใจหรือว่าคนอื่นอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แล้วก็งานปั้นเนี่ยหมายถึง การนำเอาวัสดุที่มีลักษณะอ่อน อย่างเช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ดินขี้ผึ้งมาปั้น ขยำบีบนวดให้มันเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะ อย่างแรกก็คือวัสดุอุปกรณ์ ดินเหนียว ดินน้ำมัน อันนี้นะคะไว้สำหรับปั้นให้มันเป็นรูปร่างรูปทรง ส่วนอันต่อไป เครื่องมือปั้น อันนี้เครื่องมือที่ใช้สำหรับเพิ่มเติมหรือว่าคนที่อยากปั้นให้มันมีรูปร่างรูปทรงที่เนี้ยบดูดีสวยงามขึ้นไปอีก ก็จะมีไม้คลึงดิน ไม้ไม้นวดนวดแป้งนะลูก เออ แล้วก็ที่ขูดดินที่ตัดดินก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็อันต่อไปก็คือเครื่องมือที่ดัดแปลงจากวัสดุรอบตัว เช่น หวี ไม้บรรทัด ขวดที่มีลักษณะเรียบๆ ไม่ใช่ขวดน้ำแบบนี้นะลูก ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่เรียบพอนะ เป็นขวดแก้วหรือว่าขวดอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราใช้ขวดแก้วเนี่ย ถ้ามันแตกก็เกิดอันตรายได้ แล้วก็ดินสอ ดินสอเอาไว้ทำอะไร ดินสอสามารถนำมาขีดเขียนให้มันเป็นลวดลายต่างๆ ที่เราสามารถทำได้ อยากวาดรูปอะไรใน พอเราปั้นดินน้ำมันมาลูกหนึ่งเราอยากทำหน้าตามันแล้วก็เราก็ใช้ดินสอเนี่ยจิ้มให้มันเป็นหน้าตาได้ไม้บรรทัดสามารถตัดเนื้อดินออกตัดแต่งให้มันเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการได้ แล้วอันต่อไปที่สำคัญเลย จานรองปั้นหรือว่ากระดานรองปั้น สี่เหลี่ยมแบบนี้ งานปั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทอันที่หนึ่ง งานปั้นแบบนูนต่ำนูนต่ำก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีลักษณะที่สามารถมองเห็นได้ด้านเดียว สามารถมองเห็นได้แค่ด้านเดียวเท่านั้นจำไว้มันจะมีนูนต่ำแบบต่ำมากอย่างเช่นเหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญห้าที่เราใช้กันทุกวันนี้แล้วก็อันต่อไปอันที่สองเป็นนูนสูงนูนสูงเนี่ยสามารถมองเห็นได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนูนสูงเนี่ยจะมีเนื้อดินที่มากกว่านูนต่ำการปั้นจะคล้ายๆกับนูนต่ำเราก็จะเพิ่มเนื้อดินให้มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างเช่นอย่างนี้อ่ะแล้วก็อันที่สาม งานปั้นแบบลอยตัวอย่างเช่นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ อนุสาวรีย์ที่มีคนถือดาบแล้วมันเป็นสามมิติเนี่ยค่ะสามารถมองเห็นได้รอบตัวเลย สาม ดี อันเนี้ยคือ งานปั้นแบบลอยตัวมันจะตั้งอยู่กับพื้นแนบกับพื้นแล้ว งานที่ครูจะให้ทำก็คือ ใบงานแบบนี้ อันแรกตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเอา ตัวเลขที่เห็นข้างหน้าแบบนี้มาเติมในช่องว่าง มีทั้งหมดสิบข้อนะคะแล้วก็ ตอนที่สอง งานปั้นนูนต่ำนูนสูงลอยตัวให้นักเรียน อธิบายมาว่าอันแรกสมมุติว่าเป็นเหรียญ อะไรนะมันเป็นงานประเภทอะไรยกตัวอย่าง เป็นงานประเภทนูนต่ำแล้วกันมันมีลักษณะยังไงล่ะมันมีลักษณะเป็น สามารถมองเห็นได้ด้านเดียวแล้วก็มีลักษณะบางมีแผ่นรองรับโอเคนะอ่ะแล้วสำหรับใครที่ทำงานของ การออกแบบงานปั้นนูนสูงที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในหัวข้อ Monster วันคริสต์มาสที่ยังไม่เสร็จก็สามารถทำให้เสร็จแล้วเมื่อเจอครูก็เอาสมุดวาดภาพที่เราออกแบบมาเอามาส่งครูได้ฉะนั้นวันนี้ถ้ามีใครงงหรือว่าไม่เข้าใจสามารถเปิดหนังสือศิลปะของป สาม ได้ในหน่วยที่สามหน้าที่สามสิบเอ็ดได้นะแล้วก็สามารถย้อนไปดูต้นคลิปว่าครูผมไม่เข้าใจข้อนี้ก็ย้อนกลับไปดูได้ไหมโอเคนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทัศนศิลป์หรือศิลปะป สาม นะครับ ตอนนี้คุณชูก็อยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับก็ไม่มีใครนะครับอยู่กับครูหมวย ก็ปลอดภัยแล้วขออนุญาต ถอดแมสนะครับอ่าจะได้พูดกับนักเรียนถนัดถนัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทัศนศิลป์ของป สาม นะครับ เราจะเรียนเรื่องอุปกรณ์นะอุปกรณ์ในการปั้นนะครับโอ้โหหลากหลายเลยมากมายนะครับแปลกๆนักเรียนไม่เคยเห็นอีกเพียบนะครับ แล้วก็ ลักษณะของงานปั้นนะใช่นะครับ หนุนตามหนุนสูงลอยตัวนะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบ อยากปั้นเลยอ่ะนะครับยังไงก็เปิดเทอมเนี่ยได้ปั้นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงครูหมวยมีอะไรจะพูดกับเด็กๆนักเรียนไหมครับ
ค่ะก็อย่าลืมทำใบงานที่ครูให้ไปนะคะ แล้วก็งานออกแบบอันเก่าก็อย่าลืมนะคะ ก็เปิดเทอมเจอกันค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ทัศนศิลป์กับศิลปะป สาม นะครับ ก็จบแล้วนะครับยังไงสัปดาห์หน้า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมพลาดชมนะครับ การเรียนออนไลน์ นะครับ อีกเรื่องครับ ก่อนจากกันวันนี้ ใส่แมสครับผม หยุดเชื้อ โควิด สิบเก้า ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย